วันนี้เราจะทำ
อาหารไทยเหรอ
อาหารไทยให้ครอบครัวของคุณลุงเมสซี่กิน เอาไหม
ครับคุณลุงเมสซี่อยู่ไหน
คุณลุงเมสซี่อยู่แถวนี้ นี่ แดดเตรียมกะทิมา กะทิกล่อง
กระเป๋าโดเรมอน กระเป๋าโดเรมอน
เรามี ผงปรุงรสซื้อมาแบบไก่หมดนะ
ไก่
ไก่หมด
น้ำปลาน้ำปลา
อันนี้ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา อันเนี้ย เขาไม่เคยแน่
ขวดเล็ก
แล้วก็มีผง
ๆผงแบบนี้
ผงกะหรี่
อันนี้
ผงแกงเขียวหวาน
แก้วแกงเขียวหวาน ลาบ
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 แล้วก็มีผงอันนี้
พะโล้
อุ้ยพะโล้
แล้วก็อีกอันหนึ่งพะแนง นะ
แสดงว่าเราจะมีพะแนง มีพะโล้ มีแกงเขียวหวาน
อือฮึ
แล้วก็ มีน้ำปลาไปทำผัด อันนี้เราผัดผักได้ เดี๋ยวเราไปหาซื้อ
มะเขือเหรอเอาน้ำมะเขือเทศ เราต้องไปซื้อมะเขือ นี่คุณลุงคุณพ่อของลุงเมสซี่ สวัสดีครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยทำกับข้าวให้เรากิน เราก็เลยจะตอบแทนบุญคุณด้วยการทำกับข้าวให้เขากิน
Today we're gonna cook Thai food for you.
Thai food. Oh yes.
Because you cook us Indian food,
We
we're gonna cook Thai food for you.
Thai food. Okay, yes, yes, yes.
Yes, yes.
But we have to go buy um chicken
Yes.
and vegetable.
Chicken, vegetable.
Okay.
อ่ะง่ายสุดคือพาไปที่ตลาดแล้วเราไปเลือกเอง แค่พาเราไปที่แหล่ง
So please take us to the market for chicken
And vegetable.
and vegetables.
Okay.
Yes.
Okay, let's go.
Okay.
โอเค คุณลุงไปเปลี่ยนชุดก่อน น้องลิน
ดมดม
อันนี้ใบมะกรูดเหรอ
มีใบมะกรูดด้วยเหรอ
ใบส้ม
ใบส้ม
ใบมะนาว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใบมะนาวตรงนู้น
ใบมะนาว โอเคว้ายคุณพ่อพร้อมแล้ว ไปกันเถอะ
มาแล้ว
เรามาถึงที่ซื้อไก่แล้ว ที่จอดรถนะครับ
ล่านี่ไง ล่ามา อ๋อเห็นไหม ใช่ไหม
ใช่
ใช่ปะ
มีไก่เป็นตัวตัวด้วย
อ่ะเข้าไปเลยลูก ล่าไปสั่งไข่กับมัม เอ๊ะ บอกพี่เขา
เอ๊ะ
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 สั่งแล้วนะ ล่าจะไปทำไข่อะไรดี
ไข่
ฮัลโหล
ไข่ไปเยอะ
ไข่ปลาโลโต๊ะกินกับแกงกะหรี่โต๊ะ
ได้ดี ปะ
น่ากินกล้วยบวชช
กิน เจปกี
กะหล่ำปีน่ากินน่ากิน
เจ กิน
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ปะปะปะ
เอาขาไหมน่อง ไม่เอา เอาอก breast
Suresh, आगे सीना टुकड़ा कटे।
เอา boneless
Look, look, look.
Yes ปีกตีนอก เท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดีสสองโล ทู kilograms
Two wings.
Two two kilograms wings.
Two kilograms.
Two kilograms breast.
ก็คือพะโล้กับทอด
อ่าปีกเอามาทำพะโล้กับทอดเกลือ แล้วก็อกเนี่ยแบ่งออกมาทำพะแนง
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานแล้วก็
กะเพรา
กะเพราเฮ้ยนั่นเอาไปมากกว่าสองโลไหมสี่โลเอ่อ breast four four kilograms.
Four kilograms.
Yeah.
Oh, too much.
Too much?
Yes.
Many people?
สามโลก็ได้สามโล
Too much.
Too much? Three three kilo? Can I see?
No, no, two, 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 two.
Wait, wait, wait.
ขาขาดไก่ขาขาด
สุดยอดมาก เหมือนแบบลงเชือดอะ
ए तू जरा नहीं उड़े एक जरा फोटो खींच ले उसका एक मिनट
นี่โดนไล่เขาด้วยอ่ะ
जरा फोटो खींच लो। Two K G this one two K G.
โอ้ก็พอแล้วนะ
Too much.
สองเยอะเยอะเยอะโอเค
Okay
two
okay two K G and wings
Wings two kilograms.
Two K G दो kilo wings.
เขาบอกว่าแบบนี้แบบ fresh
Fresh
fresh จริงสด
สดเออสดจริงพี่
คือทำไมรู้ไหมที่แบบพี่คิดว่านะ เรื่องของตู้เย็น
อ่าใช่ฟีด
น่าจะเป็นเรื่องของฟีดตู้เย็นมันกินไฟมันอะไรอย่างนี้ถ้าไฟดับแล้วทุกอย่างเสียคือเอาแบบนี้ดีกว่า
ก็คือ
คือเลี้ยงมันไว้เลย
เลี้ยงแล้วก็เชือดถ้าเอาก็เชือดสดๆให้เขาเลย
แล้วก็ สดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมาเป็นกรงเป็นเป็นกรงเป็นกรงเป็นตัวอย่างเงี้ยแต่ยังดีที่เราสามารถซื้อเป็นแบบชิ้นส่วนได้ ไม่ใช่แบบโอเคหนึ่งตัวเออหนึ่งตัวอย่างเงี้ยแต่ไข่ของเขามันสีขาวนะ
มันเป็นไข่ไก่
ไข่บ้านเราใช่
ไข่เป็ดบ้านเรา
เหมือนไข่เป็ดบ้านเราจริงๆที่อเมริกาก็เป็นสีขาวแบบนี้
ไข่ไก่ก็เป็น
ไข่ไก่อะ
ก็คือเดี๋ยวเราจะไปตลาดก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปตลาดเสร็จเราจะกลับมาเอาไก่ที่นี่ เพราะว่าเขาแช่แช่ฟรีซไว้ให้เราอ่า
Okay.
จะได้ครับไม่ได้ดูสะอาดกว่ามือกูเลยนะแล้วก็ไปใช้มือกินข้าวต่อนะฮะ
น้องลินเขาทำอะไรอ่ะ
เขาเอาแป้งก้อนๆมาทำให้มันเป็นบาง
เหมือนมาทำโรตีเหรอ
ๆบางแล้วก็เขาก็เอาไปใส่ในในนั้น
ลูกเหมือน
แล้วก็
ใส่ใหม่ไหม
พอพอเขาทำได้เขาก็จะโยนมาให้ตรงนี้ครับ แล้วก็แล้วก็เขาก็เอาไปขาย
เหมือนทำโรตีใส่ไหมไหมแต่แค่ไม่มีใส่ไหมอ่ะ เหมือนเนาะน้องเดนน่ากินไหม
มีแค่แป้งครับ
มีแค่แป้งแต่มันเหมือนเขาทำโรตีใส่ไหมเลยอ่ะ แล้วเขามีอบด้วยอ่ะลูกเขาเอาไปอบตรงเตาเห็นปะใครอยากลองกิน คุณลุงเขาขอให้แล้ว Can we Can we try one?
Yes, yes, try, no problem.
นี่ไงได้ลองแล้วอ่ะหยิบมาเลยลูกหยิบ
Try. Yes.
อ่ะลองกินเลยลูก
Hot.
ฮอต
Try, try, try.
ไม่
ชิมเลยร้อนๆครับ
อืมอืมอร่อยอะค่ะ
อร่อยเลยเหรอ อร่อยเลยเหรออ่ะ
You try, you try. First.
โอ้โห เป็นยังไง
อร่อย
อื้อหือกัดจากไอ้นี่เลย
ซื้อข้าวให้หน่อย เราดูซิว่าข้าวราคาเท่าไหร่ เพราะวันนั้นเรากินข้าวอ่ะ เราไปสั่งที่ร้านอาหารถ้วยหนึ่งเท่าไหร่นะ สามร้อยบาทสี่เออ ประมาณสามร้อยบาทอ่ะ
ให้ดู ข้าวไม่เหมือนกัน อันนี้มันจะเม็ดยาวๆ นี่คือข้าวบาสมาติ อันเนี้ยคือข้าว
หอม
หน้าตาเหมือนข้าวของบ้านเราไหม
Jasmine rice?
Jasmine?
Yes.
Jasmine rice?
Uh, chicken rana
อ๋อมีอันนู้นอีก
This one.
โอ้
Biryani rice.
Biryani rice.
Yes. Last night this
Last night? Oh, okay. So today this one?
One. Uh, this one.
Or this one?
Okay. no, No, this one.
Which one?
This one.
This one?
Okay.
Okay. สรุปว่าเราเอาข้าวนี้นะ คือข้าวบาสมาติ โอเค this one ไปไปต่อ ไปไหนนะ
ซื้อผัก
ซื้อผักซื้อผัก
เขาเขาบอกว่าหกโมงต้องไปถึงนี่ไง
ไปเมือง
โอเค ตรงนี้คือแน่นมาก นี่นะ เราขับเข้ามาอยู่ในแบบตลาดแบบตลาดแบบ local ไหมโลว่า
local ตลาดจริงๆอ่ะ
ตลาดแบบตลาดเหมือนบ้านเราเลยอ่ะ แล้วคือมันไม่มีเหมือนตลาดนัดเหมือนบ้านเราเหรอวะที่มันแบบแหล่งรวมแบบตลาดของ
ที่เดียวแล้ว
สดอะเออ
ที่เดียวแล้วอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือจะซื้อผักต้องไปร้านนี้ จะซื้อไก่ต้องไปร้านนู้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือแบบถึงอินเดียมาก
เราจะเข้าเข้าไป
อุ้ยจะ
ๆ เราจะเราจะเข้าไปข้างในนะเอ๊ะ
ไปยังไงอะ ไปไปเลยพี่
เอาแล้ว
ไปก่อนเลย
เหมือนขับรถเข้าพาหุรัตอ่ะตอนเนี้ยเหมือนขับรถเข้าสำเพ็งอะ
ว้าย
My God
My God โอ้คุณโลก โอ้โห ว้าว อือหือจริง ๆ เหมือนเราขับเข้าซอยแบบสำเพ็งที่เขาไม่ควรให้เข้าอ่ะ โลโลระวังนะข้างหลังคือตุกตุกคือแบบ ตุกตุกคือแบบ คือชิดมากแม่มองจะค่ะน้องเดน เนี่ยคือตลาดขายผักลูกเห็นไหมตรงนู้นน่ะ น้องเดนไปกับมัมมา น้องเดนมานี่มา มา น้องล่า
लो बना जो बना जो देखा फोटो खींचेगा बनाओ नहीं हो गया ठीक खरीदेगा तो देवांगा वो आज रेवा तो कहीं।
โอ้วุ่นวายมาก ๆ เลยนะ วุ่นวายสุด ๆ เลย
ฮัลโหล
वो दिससे कम।
This side? โอเคลูกเดินไปเลยลูก ไป เดินตามคุณลุงไป นี่ไงผัก
बढ़िया।
โอ้ยผักเต็มเลย
เฮ้ยมองด้วย
อันนี้อะไรอ่ะ โอ้
แตง
คุณลูก
แตงนี่อะไร
นี่นี่ฮัลโหลด้านนี้ด้านนี้มะเขือ
ไปเลยตลาดสดตลาดสด
ตลาดสดที่อินเดียนะ พี่ดิษอย่างนี้ได้ป่ะทำไมมันไม่เหมือน
มันนี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ดีมันนี้อะไรอ่ะ
เออ
เผือก
Yeah, half kg good.
อันนี้เผือกเหรอ
ขิง
อันนี้อะไรพวกนี้เราอะ
มัน
มีอะไรจากร้านนี้อีกป่ะ
มัน มัน
ขมิ้น
เอาอะไรจากร้านนี้อีกป่ะมีมีอะไรอีกไหมมึงช่วยกูคิดก่อน ก็คือพริกมีแล้วกระเทียมมีแล้ว อันนี้เอาเอ้ผักชีไปใช่ไหม
ผักชีครับ
แล้วก็มี
มะเขือใส่
มะเขือใส่
ครับ
แล้วเอาเหล็กไหม
Garlic and ginger already have.
เออ Garlic ginger อะไรมีหมดแล้ว
Garlic ginger มีหมดแล้วะเพรามีแล้วเออกำลังดูเมนูอยู่เดี๋ยวนะพะโล้
เออก พะแนง
พะแนง
พะแนงก็ไม่ใส่ผักอยู่แล้ว
ไม่ใส่ครับใบมะกรูดอะพี่ถ้ามี
อ๋อใบมะกรูดเดี๋ยวเอา show you เออ
เราเดินหา
Oh no.
เนาะ This
पालक है अपने को पालक.
Oh no no
No. I have no. No.
No it's okay.
Okay.
เขาไม่กินใบมะกรูดกันนะที่นี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาใบมะนาวใบมะนาวมั่วๆโอเคลอง
ลอง test เอาพี่
test โอเค
चलो come.
ต้นหอมอะไรเอาไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้พี่
ไม่ได้ใช้ต้นหอมใส่ข้างหน้าอะไรไม่เอาเลยนะ
ไม่ครับพี่ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
How much? How much? How much? I
ओ बेचे और भूल गया. पचास fifty five zero.
Okay.
กะเพราไก่ทอด อันนี้เราได้วัตถุดิบครบแล้วนะครับแดด
ตอนนี้เราได้วัตถุดิบครบแล้วนะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้ทำเครื่องแกงเองนะ เราซื้อเป็นซองๆมา ถ้าทำเครื่องแกงเองน่าจะลำบาก
Come come come.
เดี๋ยวเราเออตอนนี้เออมีผู้ก่อก่อการร้ายนะฮะ ไม่ใช่ ช่วงนี้เป็นดิวาลีเขาก็เลยจะจุดประทัดแบบดังมากๆเลย ไป
รถประจำตำแหน่ง
ขึ้นรถประจำตำแหน่งไอเดนถือเลย
ตอนนี้เรากำลังไปค่ายมวยอยู่นะครับ
ยังกลับบ้านก่อน
อ๋อ ตอนนี้เรากำลัง
กลับบ้านครับ
กลับบ้านครับ
ไปเตรียมอาหารนะครับ
กลับบ้านที่ไทยใช่ไหมครับ
กลับบ้านที่อินเดียครับ บ้านคุณลุงเมสซี่
วุ่นวายไหมครับ
อืมไหนเอเดนบอกสิแล้วเอเดนคิดว่าวุ่นวายไหม
ทุกคนคิดว่าวุ่นวายไหม
เอเดนคิดว่าวุ่นวายครับ
เอ็นคิดว่าเสียงเตเยอะมาก ตอนนี้เราเรากำลังไปไหนครับ
กลับบ้านครับ
บ้านที่ไทยหรอครับ
ที่อินเดียครับ
อีกกี่วันครับ
อีกสามวันครับ
สามวันแบบไหนครับ
แบบนี้ล่ะครับ
แบบนี้แบบไหนครับ
แบบนั้นล่ะครับ
แบบนั้นแบบไหนครับ
แบบนู้นล่ะครับ
แบบนู้นแบบไหนครับ
แบบนู้นครับ
แบบนู้นไหนครับ
ขับได้ไง เสียงแตรก็ดัง
หน้ากระแทกกระแทกก็ไม่ตื่น
หน้าก็ตะกี้ตะกี้ตรงปั๊มน้ำมันอ่ะแบบปัก
ไม่ตื่น
ไม่ตื่น
น้อง
อยู่ตรงไหนก็นอนได้ เสียเด่นเสียอย่าง ง่วงอะไรขนาดนั้น
ชีวิตจะทรหดขนาดไหนก็อยู่ได้
ก่อนนอนบอกว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวจะไปมวยปั้ม
ใช่เหรอพี่บอกพูด
จะไปมวยปั้ม เอเดนง่วงนะ มันก็ไปเลย ไป พาเข้าไปนอนข้างในดีกว่า หรือจะปล่อยไว้อย่างนี้เลย
อย่าเลยพี่เดี๋ยวตก
ไงไง
นี่คือกะเพราหน้าบ้านลุงเมสซี่นะ ตรงนี้เลยข้างหน้าเลย พอไหมไม่พอ
ไม่พอครับไม่พอเจ้านาย
ไปพี่ไปเก็บ
เขาเขาเอาไว้คือ เป็นโชคลาภเป็นอะไรของบ้านเขานะ
เออเขาเอาไว้ไหว้ พิธีจะให้รู้เด็ดเหรอคือคุณเลือกไม่ถูกเลยนะตรงไหนเนี่ย
ยอด
เอาตรงไหนก็ได้อย่างเงี้ยเหรอที่มีดอกเหรอ
เอาอย่างนี้ไปก็ได้ครับแล้วค่อยไปเด็ด เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่
แล้วเรามีกระเทียมปะเราซื้อมา
เขามีครับ
เนี่ยเอาเอาเยอะอยู่
คุณพ่อคุณพ่อพี่เมสซี่บอกว่ามีครับ หอมมากพี่
อันนี้คือเราเด็ดแค่ใบใบไม้ใบไม้มันออกใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เด็ดเด็ดใบบนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อใบบนนี้
เนี่ยสาม
อ๋อเป็นอย่างนี้โอเค
ไปล้างรอเดี๋ยวไปล้างรอ
ปกติขนาดนี้เลยเหรอ
มันยุบเจ้านายใส่ปุ๊บมันยุบเลย
ตอนนี้คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เขาไม่เหลือแล้วนะ
นั่นเขากินแล้วเขาจะได้
พุ่มอ่านได้มองพุ่ม พุ่มเล็กลง
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
พอพอเขากินเสร็จปุ๊บเขาจะได้ขึ้นสวรรค์ด้วยเมนูสวรรค์
ถ้าสมมตินี่เราซื้อนี่ก็คือแบบ
พี่ทิน
หลายสิบ
ถ้าตรงนั้นซื้อคือกี่บาทวะ อ๋อนี่นี่เขาเอานี่มาให้ thank you แล้วเรามีอย่างอื่นอีกไหมที่ต้องทำ
หั่นไก่เลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าผมหั่นมะเขือให้เจ้านายกับคุณคุณมันก็ตั้งได้ไหมกล้อง
ได้
ไม่งั้นไม่ไปมาไหนแล้วเนี่ย
ขอไม่หั่นได้ไหมไก่อ่ะไม่ชอบอ่ะ
ได้แต่คุณหั่นให้
เออไม่ชอบหั่นไก่อ่ะโอ้โหไข่ต้องล้างไหม
ล้างก็ได้ก็ได้
ล้างดีกว่าเนาะ เราจะเอาไข่ทั้งหมดกี่ ฟอง
หมดเลยครับ เราเอาไว้เจียวด้วยครับ
บ้า พี่เขามอง
เดี๋ยวลองดูเคล็ดลับดูสูตรไว้เวลาคิดถึงพวกผมก็เด็ดกะเพรานะครับแล้วก็มาผัด
เขาคงกำลังลุ้นเหมือนตอนที่เขาทำกับข้าวให้เรากินน่ะแล้วแบบเราจะลุ้นมากๆเลยว่าแบบเอ๊ะเราเราจะได้กินอะไรวะอันนี้เขาก็คงแบบลุ้นเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาจะได้กินอะไรนะ อย่างนี้นะ Are you wondering what will you eat today tonight?
No.
Are you scared?
Yes, I scared.
ใส่อีกไหม
ใส่ใส่ครับเจ้า
โอ้
เจ้านายต้องคลุกก็ได้นะครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ทิศ
โอ้โหสบาย นี่ครับมะเขือ มะเขือม่วงอันนี้เตรียมเครื่องให้เจ้านายนะให้เจ้านายจัดการเอง
โอ้ยตลกทำไม่เป็น
ตีแล้ว
ทำไม่เป็นเฮ้ยน้ำเดือดหรือยังไข่อ่ะ
เดือดแล้วครับ
เดือดไหม
โอ้ร้อน เออ ต้องรอ ยังไม่เดือดเลย
ไอ้มันจะช้ากับพวกแกงเขียวเขียวหวานเนี่ย
แล้วเราทำมาที่มันนานก่อนไหม พะแนงนานไหม
นานหมดเลยพี่
นานหมดเลยครับ
เขียวหวานกับพะแนงก็นานเหรอ
นานครับ
ไข่พะโล้นี่คือไม่นานเนาะ
นานครับ
นาน
นานนานทุกอย่างพี่
เอาไข่พะโล้เนี่ยก่อนเพราะว่าไข่พะโล้เนี่ยต้องต้องไข่สุกครับ พอไข่สุกแล้วต้องมาปอกอีกอ่ะ เออได้ได้ได้เท่านี้พอเอาลงเลยร้อนแล้ว
เขาน่าจะชอบนะพี่
เขาอาจจะชอบนะ แต่เขาก็ดูกลัวอยู่นะเอาจริง
ไม่เขาเข้ามาดูเราตลอดเลยพี่
ๆเออ
ไม่เขาเขาอยากรู้สูตรด้วยครับ
ใช่ใช่เขาบอกว่าเขาอยากเขาอยากไอ้นั่น
เพราะว่า
เขาอยากได้สูตรนี่พี่หั่นถูกป่าวะเนี่ย
ไอ้พุ่นพุ่นพุ่นฮะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวจะช้า เร็ว เรามีเวลาจำกัดนะครับเชฟครับ
Fry
Yeah, fried chicken.
Fried chicken.
This one
This one. Okay, you
อืมเราจะทอดทีหลังใช่ไหม
ใช่ครับทอดที่หลังเลย
ครับเราหมักไว้
งั้นพี่วางไว้ก่อนนะ
ได้เลยครับ
อันนี้นะเขาเอามาให้ดู อันนี้คือผงเครื่องเทศเขากลิ่นแบบหอมมาก แล้วดูตรงนี้ดิ ทุกคน นี่ถ้าให้มาทำอาหารอินเดียนี่เริ่มถูกไหม
มั่วเราหยิบมั่วเอาพี่เน้นดมเอาเน้นดมเน้นชิมเอา
เขาดูลุ้นแบบลุ้นมาก นี่ก็ลุ้นมากเหมือนกัน เพราะอุปกรณ์เครื่องครัวเรามันไม่ครบจริง ๆ นะเครื่องปรุงอะ่ะ แต่เราจะพยายามสุดความสามารถเลย อันนี้นะเอามาให้เขาดูนะว่าเรากำลังตำพริกกับกระเทียมอยู่ This is um Yeah, the green
The green chilies
green chili and the garlic.
Garlic cloves.
Okay.
Yes.
And we have to um
Crush it.
crush it together.
Yes.
And then we'll put this to fry with the chicken. Chicken basil.
Okay, chicken basil.
Yes, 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 yes. <laughs> นี่ให้เขาดูว่าเราจะตำแบบพวกแบบเครื่องอะไรนะพริกกระเทียม โอเค You wanna do this?
Yeah.
You want to do this? Okay, she can do this. นี่นะเรามีลูกมือแล้วนะ อันนี้เราหมักไก่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำไก่ทอด นี่
อ่าใส่เกลือครับช้อนช้อนช้อนไอ้ตะเกียบช้อนที่ที่เจ้านาย
อันนี้เสร็จกี่เมนูแล้วครับ
ว่าให้สองเอง ตั้งแต่มึงไป
เหงื่อเหงื่อสก
เดี๋ยว เด็ดกะเพราหั่นโน่นหั่นนี่คือครัวมันไม่ใช่ครัวบ้านเราอ่ะมันก็อะไรมันมันวุ่นไปหมดเลย
ยังไม่ได้ทอดไก่เลยครับ
ไม่เป็นไร
หม้อหุงข้าว
น่าเห็นไหมผมบอกแล้วเขาต้องมีหม้อหุงข้าวอ่ะ
บ้านนี้มี
เออเขาต้องมี
เมื่อวานเขาก็หุง
ไม่ได้เขาไม่มี น้ำมันอ่ะ น้ำมันนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ปะน้ำมันเก่าน้ำมันใหม่น้ำมันใด
น้ำมันต้องถามเขา
แป๊บนึงนะเขากำลังไปหม้อหุงข้าวเพราะเขาไม่ได้ใช้
แกงเขียวหวานมันไม่ยากหรอก
ใหญ่เอเดน
ใส่กะทิหนึ่งถ้วยตวงนี่พี่ตวงอะไรบ้างไหม
ไม่ได้ตวงเหลือกะทิเท่านั้นอ่ะกูใส่เลย เพื่อความเข้มข้น
งั้นเราใส่ไปชิมไป ตั้งให้มันแตก
มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ตั้งให้มันแตกมันก่อน
ดูระวังนะนี่ร้อนนะ
ใช่นะครับนี่ผัดกะเพรานะครับ
เตรียมตัว
ไปผัดอยู่ไกลอ่ะจะได้มีน้ำมัน
เทไม่ได้มันมีน้ำ
เอาน้ำมาหน่อยก็ได้
น้ำไม่เป็นไรน้ำพอแล้วจะได้ใส่
โอ้โห
อ้าวพี่ล่า ว้าวโอ้ฉุนเลย
นี่นี่นี่โอ้โห นี่ผมตายเลย
อะไร
ใส่พูด
เอเดนมาครับ มาแล้ว วันนี้เราทำอาหารใช่ไหม อาหารไทยให้คุณลุงกับคุณป้ากับน้องกิน แต่เราต้องมีมารยาทเราต้องไปตักข้าว เราเอามาให้ผู้ใหญ่ก่อนแล้วเราค่อยกินได้ไหมคะ อ่ะถือจานไปคนละอัน อ่ะเอาอันนี้ไปให้อ่ะเอาไปเอาไปให้ผู้ใหญ่ก่อนไปตามลินไปเลย
ตอนนี้
พี่ฝุ่นพี่ฝุ่นพี่ฝุ่นตาม
ไปเลยไปเลย อ่ะผู้ใหญ่ฝั่งนี้เห็นไหมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่นั่งหัวโต๊ะเอาไปให้ผู้ใหญ่ก่อนนะ ที่นั่ง
ไม่ใช่พี่ลินพี่ลินคนสลายเอาเขาไม่เอาข้าวพี่รู้เขากินเบียร์
อ่ะไปเลยไปเลย
ไม่กินข้าว
You don't want rice?
Later,
later. Oh, you want rice? No? อ๋อเขาไม่กินข้าวกันคุณลูกนั่นอันนั้นของลูกเลยค่ะ
อ่านั่น
เด็ดเด่นเด่นเด่นมาเอาจานนี้ ก็คือที่นี่เขาไม่กินข้าวถ้าเขากินกินเบียร์กินเหล้าอะไรอย่างนี้นะเขาก็เลยจะกินแบบเบียร์เหล้าก่อน แล้วก็กินเป็นกับแก้มกับเบียร์เหล้าแล้วค่อยกินข้าวอ่ะอันนี้ของน้องเดนไปเดี๋ยวนี้เอาช้อนส้อมให้นะคะให้งั้นลูกกินก่อนเลย เดี๋ยวมามีเอาให้ ใครคิดถึงข้าวอาหารไทยบ้าง
เดนเราเอาไข่
ไข่พะโล้เดี๋ยวหยิบให้
ไข่พะโล้มากเลยล่ะ
อันนี้ไข่เจียวลูกนะคะ มีไข่เจียว อันนี้ไข่พะโล้นะคะลินเอาไข่พะโล้ไหมคะ
อะไรนะครับ
เอาไข่พะโล้ไหมลูก โอ้โหลินกินแล้วอ่ะลินเอาไข่พะโล้ไหม
เดี๋ยวค่อยเอา
น้องเดนเอาไข่พะโล้ไหมคะ
เดี๋ยวค่อยเอา
ยังไม่เอาเหรอ เด็กน่าจะคิดถึงอาหารไทยมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวรอผู้ใหญ่กินแอลกอฮอล์ก่อนนะ
พี่ลินอร่อยไหม
ไก่ทอดน้องลิน น้องลินไก่ทอดลูก
อืมอร่อย
เผ็ดไหม
เผ็ดอร่อย
วันนี้ไงไปไปถ่ายดีเด็กกินไก่ทอด
Does he like it?
Yeah, he likes it. He likes fried chicken.
Yeah.
นี่กินไข่ไข่เจียวหมดไปหนึ่งจาน
เหรอ
กับ
Oh, he likes
Oh, จ้าจ้าจ้า
เออตกใจตกใจ
All shy.
พี่ลินกินแบบเก่งมาก
ประเด็นคือเขาไม่กินข้าว
เขาจะกินเบียร์
เขากินเบียร์
เมื่อกี้ชวนแล้ว
We start?
เขาก็เลยบอกให้เริ่มเลย
โอเค we'll start the beer. ถ้าเราไม่กินเบียร์เขาจะไม่กินข้าว
อ๋อ ไก่ทอดคือเขากินเป็นกับแก้
แค่คอขวดครับ
เรา
แค่แค่คอขวดครับ
น้ำอ้อยพี่
Yeah.
Good salty?
No spice.
No spice.
No spice.
Very good. พี่เมสซี่ลองกะเพราแล้วชอบ ยังไม่ได้ลองแกงเขียวหวานไปเอาแกงเขียวหวานมา เราเป็นคนไทยที่ภาคภูมิใจในอาหารไทยมาก Are you scared
No.
to try it?
You cooked it, na?
No.
Then?
If I cook it, you can't eat it.
I will try. Mm, it's nice. There is some creamy flavor.
Yes, yes, yeah. It's coconut milk.
Mm.
You fine?
Yeah.
You sure?
Sometimes you they
It's it's fine if you say you don't like it because we understand if it's like different
Yeah.
taste.
No, for me,
This is good to go.
Oh.
Good to go?
Hmm.
Sometimes like in Thailand we eat this with roti.
Uh-huh.
Too spicy, you want water?
This one? No, no, no.
No?
Not that spicy.
Okay. I gave um your family uh the soy sauce and the ingredients
Uh-huh.
so they can make it because your nieces love it.
Ah.
Ah, he finished,
Thank you, thank you, thank you.
he finished one ไข่เจียว
The whole thing.
Oh, is it?
The whole ไข่เจียว
Usually he don't eat.
Really?
Really?
เขาบอกว่าหลานเขากินข้าวยากมาก
Usually he doesn't eat.
แต่เขากินไก่ทอดกับไข่เจียวแล้ว พี่ร้องไห้
He just runs his mom.
ถ้าพี่คือนักกีฬาไทยคือมีธงชาติไทยแบกตรงหลังแล้วนะกูภาคภูมิใจในการเป็นคนไทยมากตอนนี้
ภูมิใจมาก
เราเวลาเรากินข้าวแล้วเพราะเราคิดถึงอาหารไทยมาก เราทำเองเราก็จะกินเองพร้อมไหมทุกคน
พร้อมครับ
อาหารไทยผสมวัฒนธรรมอินเดีย พร้อมแล้วลุยไป โอ้โห จบแล้วนะวันนี้ ภารกิจตั้งแต่ไปซื้อของทำอาหารนะ คุณจริงนะหันหันมาใกล้ๆแล้วนี่พี่อยู่คนเดียวพี่ดูเหงาเหงาภูมิใจไหม
ผมใจพี่คนอินเดียบอกอร่อย
ภูมิใจที่เขาบอกอร่อยนะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันอร่อยจริงหรืออาจจะไม่คุ้นปากเขาแต่กินได้เหมือนเรากินอาหารอินเดียหมายถึงว่า
เขาก็กินของเราได้
เขาก็กินของเราได้เราก็กินของเขาได้อะไรอย่างเงี้ย แต่อาจจะแบบถ้าเลือกแล้วเขาอาจจะคุ้นชินกับอาหารอินเดียมากกว่า แต่แบบคือประสบความสำเร็จแล้วอ่ะเขากินรอดอ่ะ แล้วเขาเติมอ่ะ คือมันโอเคแล้วอ่ะเนาะคุณลูก คุณลูกนี่คืออิ่มแล้ว วันนี้อาหารไทยเต็มสิบให้เท่าไหร่
ร้อย
ไอ้เต็มเต็มสิบให้เท่าไหร่
ร้อย
อ๋อแต่พรุ่งนี้กลับไปกินอาหารอินเดียเหมือนเดิมนะเพราะเราอยู่อินเดีย อ่าเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะ ก็เรากินอาหารเขา เขากินอาหารเราตามนั้นเลย กุมาร Travel วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อาทิตย์หน้าเนี่ยไปไหนวะ
ไปฟาร์มครับ
ไปฟาร์มเหรออาทิตย์หน้าเราจะไปฟาร์มกัน เราจะไปใช้ชีวิตอยู่เป็นฟาร์มอินเดียนะเขาบอกว่ามีแบบเก็บไหมรีดนมวัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูกันว่าฟาร์มอินเดียมันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็วิธีการปลูกแบบชาวนาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบเกษตรกรอะมีวิธีเดียวกับบ้านเราหรือเปล่านะ ไปวันนี้ไปก่อนนะคะ
โอ่งโอ่งเขาเรียกโอ่งโอ่งมังกรลูก
นี่
Happy Diwali
Happy Diwali
Happy Diwali
ดูคุณพ่อดูคุณคุณพ่อเล่น Nice.
You like?